ส่งงานนะครับผมคันนี้ Isuzu DECA230 นะครับ ก็ลูกค้าอยู่เมืองเลยนะฮะก็ขับผ่านจัตุรัสนะครับ ผ่านเป็นไม่ได้นะฮะตีคอหอนนะครับ คอเดิมโครงเดิมนะครับผมคันนี้เทอร์โบมีปัญหานะครับ มีปัญหาตรงนี้ว่า ช่างเขาเชื่อมขา wastegate ไว้นะครับ แล้วทีนี้ มันหลวมครับ แผ่นปิด wastegate มันปิดไม่สนิทนะครับ แผ่นปิด wastegate ปิดไม่สนิททำให้เทอร์โบกำลังตกนะครับ คือ boost ไม่เต็มอะครับ เอาง่ายๆเทอร์โบปั่น boost ได้ไม่เต็มนะครับกำลังรถก็จะหน่วงๆนิดนึงนะครับ ก็จัดการ ดันฝา wastegate ให้สนิท แล้วก็เชื่อมล็อกไว้ให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็พร้อมตีกรวยนะครับ เนี่ยครับคอเดิมโครงเดิมนะครับ ลูกค้ามีหม้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับ ก็ตอนจอดหอนไม่แรงนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะหอนแรงตอนขี่นะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ